สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ปนันชิตาทีม 168 ค่ะณตอนนี้ต้องบอกว่าเพอร์พีชกับเอชชัวเนี่ยกระแสแรงมากๆ ยิ่งได้พี่อ้ำพัชราภากับพี่เอสุภชัยนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเพอร์พีชอีกนะคะ ยิ่งตอกย้ำว่าสินค้าคุณภาพขนาดไหน คุณภาพขนาดนี้พี่เอกับพี่อ้ำถึงรับเป็นพรีเซนเตอร์และบอกเลยว่าตอนนี้สินค้าขาดตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็จะเปิดตัวล็อตคุณอ้ำพัชราภานะคะ ในวันที่ 11 เมษายนสินค้าจะมาพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ตื่นเต้นมากเลยที่แบบว่าหน้ากล่องเพอร์พีชจะมีหน้าพี่อ้ำนะคะ หน้าพี่อ้ำพัชราภาอยู่หน้ากล่อง แต่จะบอกว่า อีกประมาณ1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์กว่าๆที่สินค้าจะมา เมื่อ เราต้องรอ เรามาลองทานตัวที่ปนัญชิตาขายดีมากๆกันดีกว่าค่ะนะคะตอนนี้นะคะนี่เลยนี่เลยนี่เลยตัวนี้คือที่มนจะแนะนำเนี่ยนะคะ มันเป็น โอ้โหจะต้องบอกว่าเป็นนางเอกของแบรนด์ปนัญชิตานะคะ ในเมื่อเพอร์พีชเอชัวนะตอนนี้มันขาดตลาดอะมนแนะนำตัวนี้เลยนี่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  กาแฟ original ของแบรนด์ปนัญชิตานะคะ ตัวนี้เป็นกาแฟอาราบิก้าชั้นดี ยอดขายดี 5 ปีซ้อน คุมหิวอิ่มนานลดทานจุกจิกนะคะ ตัวนี้ที่สำคัญคือมี L-Carnitine fumarate ที่ไปช่วยปรับไขมันให้กลายเป็นกล้ามเนื้อ คุณจะคุมหิวได้ยาวนานถึง 8-10 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ทุกเสียงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมากๆ ที่สำคัญคือ คุณจะมีความรู้สึกว่าได้เหมือนกินกาแฟสดเลยอะค่ะ ราคาถูกมาก กล่องละแค่ 245 บาทเท่านั้น คุณจะได้ฟินมากๆ เหมือนการกินกาแฟถ้วยละ 5-60 บาทเลยนะ ที่เขาขายตามแบบว่าแบรนด์ชั้นนำอะไรเงี้ยค่ะ รสชาติไม่แพ้เลย 1 ซองก็คือชง 1 แก้วคือฟินมากอร่อยมากนะคะ มนอยากให้ทุกคนได้ลองระหว่างรอเพอร์พีชเอชชัวมา เรามาผอมด้วยกาแฟกันก่อนดีกว่านะคะ และถ้าคุณเป็นคนชอบกินกาแฟแล้วนะคะ มันก็จะมีนี่เลยสแลนดาดิงสแลนดาดิงตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือนกับวิตามินซีที่ชงละลายน้ำ สามารถทานแทนน้ำเปล่าได้เลย 1 ซองของสแลนดาดิงนะคะ สามารถชงกับน้ำ1ขวดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ 1 ซองสแลนดาดิงนะคะ สามารถชงน้ำที่500 ml ตัวนี้สามารถชงน้ำที่ 500 ml นะคะ ชงกินแทนน้ำเปล่าได้เลย มนก็เลยอยากจะแนะนำ2ตัวนี้ก่อนนะคะ กาแฟ อาราบิก้าชั้นดีของปนัญชิตาคอฟฟี่นะคะ แล้วก็สแลนดาดิงที่มีภาพเนี่ย พี่อ้นกับพี่เอกกี้อยู่หน้ากล่องเนี่ยค่ะ มนจะต้องบอกว่าตัวเนี้ยมัน เขาเรียกว่านั่งเฉยๆก็ผอมอ่ะ คุณกิน2ตัวนี้คู่กันนะคะ ภายใน1อาทิตย์ จะรู้สึกได้เลยว่าตัวเบามากๆมนกินกาแฟน้ำหนักมนลดลงไปเยอะเลยนะมนกินมา5ปีแล้วค่ะน้ำหนักลดลงแบบเยอะมากแล้วยิ่งมีสแลนดาดิ้งเนี่ยมาช่วยทานด้วยกันแล้วอะค่ะคือจะบอกว่าเอวบางแล้วก็ชั้นๆที่เป็นไขมันหน้าท้องอะค่ะมันก็จะเล็กลงนั่งเฉยๆก็รู้สึกว่าเหงื่อซึมๆเพราะมันมี L-Carnitine นะคะที่จะทำให้เราอะเผาผลาญกับ คือกินน้ำอะเหมือนกินน้ำปกติไม่ต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตแต่อย่างใดแต่คุณก็รู้สึกผอมลงได้รู้สึกตัวเบาขึ้นได้เพราะว่ากินแค่สิ่งนี้เองค่ะ คือจะบอกว่าตัวมนอะเป็นคนไม่อดอาหารนะคะเป็นคนที่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยแต่เราก็อยากสวยไงแล้วเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่ออดเราเกิดมาเพื่อกินเราเกิดมาเพื่อมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นตัวกาแฟกับ สแลนดาดิ้งเนี่ยค่ะมนอยากให้ทุกคนลองทานก่อนที่ เพอร์พีทเอสชัวจะมามันจะทำให้ ตัวเบา เป็นคนตัวเบาๆแล้วกาแฟนะมนบอกเลยว่าถ้ากินกาแฟปนันชิตาคอฟฟี่จะไม่สามารถกินกาแฟยี่ห้ออื่นได้อีกเพราะว่า ของเราอร่อยมากของเราแบบว่าเร่งการเผาผลาญมากนั่งเฉยๆก็ผอมนะคะ กาแฟ245บาท สแลนดาดิ้ง599 บาทนะคะมีโปรโมชั่นด้วยกาแฟ3กล่อง675 สแลนดาดิ้ง2กล่องแถม1กล่องนะคะเชื่อมนคุณทานต่อเนื่องนะคะแค่เดือนเดียวรู้เรื่องค่ะว่าคุณผอมแน่นอนอยากให้ลองกันนะคะอยากให้ลองคืออร่อยมากตัวนี้มีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีวิตามิน B ด้วยอยากให้ลองค่ะมันเป็น เขาเรียกว่าสแลนดาดิ้งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะที่แบบว่า ไม่มีเจ้าไหนสามารถลอกเลียนแบบได้มันเป็นวิตามินซีที่ชงกับน้ำ500 ml แล้วทานกินแทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะอยากฝากไว้เพราะมันดีจริงๆไม่ได้ว่าขายแล้วถึงจะดีนะแต่คือมนทานแล้วรู้สึกได้ว่าเราผอมลงจากตัวนี้จริงๆนะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะคะสำหรับสินค้า2ตัวนี้นะคะทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนได้เลยค่ะเขาจะแนะนำนะคะว่าต้องเปิดกี่กล่องนะคะกำไรที่ได้จากการขายจะเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะแนะนำวิธีการขายช่องทางการขายต่างๆเทคนิคการขายต่างๆแล้วเขาก็จะพาเข้าร่วมทีมกับ168นะคะนอกจากคุณจะกินแล้วสวยคุณก็ยังมาขายแล้วรวยกับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าอยากสวยอย่างเดียวก็ลองซื้อไปทดลองทานนะคะ แต่ถ้าอยากทั้งสวยและทั้งอยากรวยด้วย ก็แนะนำว่ามาขายกับพวกเราซื้อในราคาตัวแทนกินด้วยขายด้วย happy มีความสุขทั้งสวยทั้งรวยไปด้วยกันนะคะ ก็อยากฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับ 2 ตัวนี้คือกาแฟ original นะคะ กาแฟ original กล่องนี้นะคะ ราคา 245 บาท แล้วก็ สแลนดาร์ดิ้งกล่องนี้นะคะ ราคา 599 บาท ทาน 2 ตัวคู่กัน รับรองได้เลยค่ะว่าคุณใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้ามนจะเอาตัวเด็ดๆนะคะ ที่กินแล้วผอมกินแล้วหุ่นดีเอามาฝากทุกคนอีกนะคะสำหรับวันนี้มนไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย